สำหรับคนลดความอ้วนนะครับควรกินกาแฟแบบไหนดีคลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเตียวจากเพจกัปตันเตียวนะครับคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับกาแฟที่ ใช้สำหรับลดความอ้วนนะครับคือหลายๆคนเนี่ยอยากจะลดน้ำหนักอยากจะลดความอ้วนแต่ว่ายังติดกาแฟอยู่ผมต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวผมนะที่ผมทดลองกินเองแล้วก็ถ้ามันเพื่อนๆลองเอาใช้ดูก็ได้ กาแฟที่ผมกินแล้วไม่อ้วนนะครับก็คือกาแฟที่ก็คือ Black Coffee ก็คืออเมริกาโน่แหละ อเมริกาโน่เป็นกาแฟตัวเดียวที่กินแล้วไม่อ้วน ส่วนตัวอื่นถามว่าทำไมไม่อ้วนเพราะว่ามันมีแค่กาแฟสดตัวเดียวแล้วก็ผสมกับน้ำเลยส่วนตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นลาเต้ เอสเปรสโซ่ แล้วก็ว่าคาปูชิโน่เนี่ยมันจะมีส่วนผสมของนม ส่วนผสมของนมแล้วก็น้ำตาลเข้ามาพอผสมกับนมกับน้ำตาลเนี่ยมันกลับกลายเป็นตัวดีท็อกอ่อนๆเป็นตัวดีท็อกที่กินเข้าไปปุ๊บจะรู้สึกว่าท้องไส้ปั่นป่วนแล้วก็จะขับถ่าย นะเมื่อก่อนผมจะติดลาเต้ผมจะต้องกินลาเต้ทุกวันนะครับกินทุกวันแต่พอมาลดความอ้วนมาลดน้ำหนักเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไอ้ตัวลาเต้เนี่ยมันกลับกลายเป็นว่ามีไขมันสะสมมีน้ำตาลสะสม หรือถึงแม้ว่าจะบอกว่าเอ้ย ผมกินหวานน้อยมันก็ยังมีสะสมอยู่เพราะมันมีนมเป็นตัวดีท็อกเข้ามานะครับ ก็เลยปรับมาเป็น Black Coffee ตัวนี้นะตัวนี้ Black Coffee น้ำผึ้งหวานน้อย Black Coffee น้ำผึ้งหวานของเมซอนเนี่ยหรือว่าของ Starbucks หรือแบรนด์อื่นๆก็ได้นะไม่เกี่ยว แต่ให้เน้นที่ น้ำผึ้งแทนน้ำตาล หรือว่าถ้าจะให้ดีก็คือ ไม่ต้องมีน้ำตาลเลยให้เป็น Black Coffee Black Coffee อย่างเดียวอ่ะอาจจะตัวนี้คือถือว่า work สุดนะ กินกาแฟซองได้ไหมกาแฟซองถามผมนะส่วนตัวกินได้แต่จะต้องเป็นกาแฟซองที่เป็นไม่มีการ mix นะไม่มีการใส่ครีมเทียมไม่มีการใส่ น้ำตาลนะเพราะว่าไอตัวพวกครีมเทียมน้ำตาลอันนี้ตัวดีเลยที่ทำให้เราอ้วนนะครับก็จะเป็นกาแฟซองกาแฟดำผสมน้ำตาลน้ำเพียวๆเลยนะแต่ส่วนตัวผมชอบตัวนี้ Black Coffee นะครับอันนี้ผมไม่ได้โฆษณานะ คือผมกินอยู่แล้วผมก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่า ถ้าอยากจะลดความอ้วนแล้วก็ ยังขาดกาแฟไม่ได้เนี่ยก็แนะนำตัวนี้กินแล้วสดชื่นกระตือรือร้นแล้วก็ท้องไม่เสียหมายความว่ามันไม่ไปดีท็อกลำไส้แต่ถ้าเกิดอยากท้องเสียเพราะว่าบางวันเนี่ยผมก็อยากท้องเสียอยากจะขับถ่ายผมจะกินลาเต้ที่มันมีส่วนผสมของนม ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะกินกาแฟนะครับแล้วอยากจะลดความอ้วนลองมาเปลี่ยนมาเป็นกิน Black Coffee น้ำผึ้งหวานน้อยนะครับตัวนี้ดูนะฮะแล้วถ้าเกิดกินแล้วได้ผลเป็นยังไงเนี่ยมารีวิวให้ฟังหน่อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ทุกคนรับชมนะครับก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ